สวัสดีครับ ปามาเก็บเห็ดถอบครับ เห็ดถอบปะเลอครับ วันนี้มาใกล้บ้านครับ นี่ครับ เดี๋ยวปามาชมครับ เห็ดถอบครับ นี่ครับ มันอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับ มันโดนฝนตกใส่ โดนฝนตกใส่ครับ เต็มเลยครับ นี่แม่นร่อนๆ ครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยครับ ไปปุ้นครับ ปุ้นครับ ปุ้นครับ ครับ แล้วก็มีบนนั่นครับ นี่ๆ เหลืองๆ นั่นครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยครับ เห็ดถอบ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ หลุมนี่ครับ นี่ๆ เหลืองๆ นี่ครับ เนี่ย ปลายข้อนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แม่นร่อนๆ เดี๋ยวลงไปเก็บให้ชมครับ นี่ครับ นี่เคลียร์ให้ครับ นี่ครับ แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ สามแก่น สี่แก่น ห้าแก่นครับ อยู่ด้วยกั๋นนี่ครับ เก็บก่อนครับ เก็บครับ อุ้ย นี่ครับ อยู่นี่ครับ เก็บได้นักแล้วครับ นี่ก็เก็บได้นักแล้ว บ่ได้ถ่ายเนาะ นี่ครับ ก็ได้นักแล้วครับ นี่ครับ ครับ เก็บครับ ครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ กะคะพอตัวครับ บางครั้งมันอยู่ตังลุ่มครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันอยู่ตังลุ่มครับ นี่มีมันแก่นครับในนี่ นี่มันแก่นครับในนี่ นี่แก่นน้อย เอาเลยครับ ไว้ก่อน ต่อครับ นี่ครับ ปะนี่ละ นี่ครับ อื้อหือ ครับ สามแก่น สี่แก่น หนึ่งแก่นครับ สี่แก่นครับ กาหลุมนี่ถ้าอยากได้หิมซาวครับ กาตันนี้นะ กาเนินนี่ให้ได้หิมซาวถึงอยู่ครับ นี่น้อยครับ นี่ครับ แก่นน้อย นี่ เอาหมดครับ นี่มันสองครับ เก็บไปครับ เอาครับ แก่น สามครับ กี่แก่นลำหู้ครับ นี่ครับ ลิงนะครับ นี่ครับ วิวครับ โอ้ย น่ากลัวครับ มันลิงลงครับ ต้องระวัง นี่ครับ แก่นครับ ครับ นี่แก่นครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ มีแหมหลายครับ ครับ นี่แหมหมู่ครับ นี่ครับ นะฮะ สองแก่นนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่แก่น กับหมู่นี่ครับ เหลืองตรูบเลยครับ นี่ เลยครับ นี่ แล้วก็มีหลุมแฮนครับ แล้วก็มีฝั่งนี้ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เหลืองๆ นี่แม่นหมดเลยนี่ครับ ยอมๆ นี่ครับ นี่ นี่ ครับ แล้วก็ขึ้นไปปุ้นครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่าครับ มันลิงครับ นี่ครับ อันตรายครับ ถ่ายไปตวยนักก็บ่ได้ครับ นี่ นะครับ